บ้านพ่อนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับคืนแรกของงานนั่นเองนะฮะเกษตรบ้านพ่อยังมีอะไรดีๆท่านได้ติดตามอีก5วันนะครับเรียกว่า5วัน7วันไปเลยดีกว่าอ้าวตั้งแต่วันนี้28 กุมภาพันธ์นะครับเราไปสิ้นสุดนะครับวันที่5 มีนาคมฮะกับศิลปินที่ท่าน อยากจะชมก็แน่นอนครับสำหรับเฮียร้านระยองของเราจัดให้ท่านอย่างเต็มที่อย่างวันนี้น้องฮัสมี่กับน้องไรอันกลับไปเรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้ FC แฟนคลับนะฮะพอยกไม่ยกทุกท่านก็เตรียมขอลายเซ็นแล้วก็ถ่ายภาพกับน้องไรอันได้เลยได้ที่เต็มที่นะฮะเป็นศิลปินที่น่ารักมากนะครับจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดจัดมานะครับแน่นอนขอบคุณในส่วนของทุกท่านด้วย พรุ่งนี้อย่าลืมเตรียมตัวพบกับน้องณโมนัทนิชานะครับแล้วก็บัวกมลทิพย์ฮะอย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะครับผมให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันที่1 มีนาคมนะครับ พบกับศิลปินปูแดงครับแล้วก็เต๋าภูสินฮะ เอาเป็นว่าเราจัดแบบระดับโอ้โหแกรมมี่โกลด์มาให้เลยนะครับเรียกว่าเต็มคาราเบลเลยดีกว่าแล้ววันที่2พบกับแอมชลธิชาครับแน่นอนนี่ก็เป็นศิลปินที่กำลังมาแรงเช่นเดียวกันนะครับท่านมาพร้อมกับโอ้โหสาวลูกทุ่งหมอลำอีสานนะฮะเวียงนฤมลนะครับนี่แกรมมี่เรคคอร์ดจัดมาเต็มที่ฮะแกรมมี่โกลด์นะครับประธานโทษแกรมมี่โกลด์ของเราจัดเต็มๆไปเลยนะครับส่วนวันที่3 มีนาคมแน่นอนครับน้องมายมิ้น นะครับแชมป์ไมค์ทองคำเด็กนะฮะสมัยที่5หรือว่า เรียกว่าคนนี้ก็ไม่ธรรมดาฮะตัวน้อยๆตัวเล็กๆแต่เล็กพริกขี้หนูและแน่นอนเจอกับต่ายอรทัยครับแม่คนนี้ราชินีดอกหญ้านะครับเขาเรียกว่าจากเมืองดอกบัวมากันแน่นอนเจอกันแน่ๆกับแฟนของต่ายอรทัยวันที่3 มีนาคมครับแล้ววันที่4นะครับมีนาคมพบกับศิลปินมินตราอินทิรานะฮะก็บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับการขึ้นโชว์เวลาประมาณ3 ทุ่มครับผมสำหรับมินตราอินทิรานะฮะแล้ววันที่5 มีนาคมสุดท้ายของงานนะครับเกษตรบ้านพ่อของเรากับลานคอนเสิร์ตศิลปิน นะครับเรียกว่าดูฟรีชมฟรีแบบไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์เลยกับบักแตงโมนี่วัยรุ่นสนุกสนานโจ๊ะโจ๊ะขาโจขาโจ๊ะทั้งหลายห้ามพลาดนะครับกับวงฮันแนวนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นแรงใจพรุ่งนี้อย่าลืมครับแฟนๆศิลปินทุกท่านที่ทราบแล้วก็ฝากนิดนึงกับการมาช้อปปิ้งจับจ่ายสินค้าต่างๆมากมาย
ขอทางเดินแหวกทางเดินตรงนี้ให้น้องหน่อยนะคะ
แล้วก็เรื่องของ การประกวดนะครับนั่นก็คือ เป็นพันไม้สวยงาม
ใครจะถ่ายรูปต่อแถวที่รถน้องได้เลยนะคะ
นะครับหลากหลายเหลือเกินโดยเฉพาะ
รอที่รถน้องได้เลยนะคะ
เขาเรียกว่าพันไม้บอนไซโอ้หาดูได้ยากมากนะครับแล้วก็จะมีปลาสวยงาม
รอถ่ายรูปที่รถน้องได้เลยนะคะข้างล่างนะคะ
นะครับเยอะมากมายเลยทีเดียวท่านสามารถที่จะมาชมแล้วก็ มาร่วมเป็นกำลังใจเพราะว่าเราจะมีการประกวดด้วย
เดี๋ยวจะตกตรงนี้เอานะคะแม่ระวังนะ
นะครับเป็นการประกวดพันไม้แล้วก็สัตว์
ขอทางให้น้องหน่อยนะคะ
เลี้ยงสวยงามนะฮะ
ขอทางให้น้องหน่อยนะ
เป็นการชิงถ้วยพระราชทานนะครับแน่นอนที่สุดยังไงก็ฝากด้วยกันแล้วกันสำหรับทุกท่านที่เดินทางไปเที่ยวนะครับมาชมนะกับงานเกษตรบ้านพ่อนะครับที่ศูนย์บริการ
ระวังลื่นนะคะให้น้องตรงนี้หน่อย
แดง